นายแพทย์ไพโรจน์ สุรัตนวนิชรองอธิบดีกรมการแพทย์ประชุมติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ผู้ป่วยสงสัยจากภาวะพิษสุราเถื่อนบอกว่ามีคนเข้ารับการรักษารวม 25 คนมีผู้ป่วยรุนแรงรักษาตัวในห้อง ICU และใส่ท่อช่วยหายใจ 13 คนแพทย์จะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าในอนาคตอาจมีภาวะเสี่ยงเป็นผู้พิการทางสายตาแล้วตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 2 คนค่ะ
ตอนนี้เราประกาศไปจุด hotspot คือ18 ล้านในโซนนี้นะครับเข้าใจว่าอยู่ในเขตของกทมทั้งหมด 6 เขตนะครับที่ทางสรรพสามิตและตำรวจสื่อสารไปแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องประชาชนที่ไป กินร้านไอ้ที่18 จุดเนี่ยก็ถ้ามีอาการแล้วก็รีบมาเลยนะครับในโรงพยาบาลทั้งหมดซึ่งเข้าใจว่าส่วนใหญ่ประชาชนก็อยู่ในโซนนี้ครับนพรัตน์นะครับหนองจอกมีนบุรีต่างๆก็มาได้เลยนะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาอาศัยอยู่ในเขตมีนบุรีหนองจอกและคลองสามวาทุกคนมีประวัติเคยดื่มสุราเถื่อนในพื้นที่ดังกล่าวค่ะส่วนประชาชนที่เคยดื่มสุราเถื่อนหรือว่าเคยดื่มในพื้นที่ดังกล่าวถ้าเกิดว่ามีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนสายตาพร่ามัวเข้าไปรับการตรวจได้ที่โรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ